สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ครูคุ้มก็จะมาสอนการสร้างที่เกี่ยวกับมุมนะครับ ครับ การสร้างที่เกี่ยวกับมุมมีทั้งหมด 2 การสร้างครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการสร้างแรกนะครับ ก็คือการสร้างมุมให้มีขนาดเท่ากับขนาดของมุมที่กำหนดให้นะครับ โดยขนาดของมุมที่กำหนดให้ก็คือมุม A B C นี่เองนะครับ ครับครูจะสร้างได้ยังไง มีทั้งหมด 3 ขั้นตอนนะครับ ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือให้เรานะครับลากนะครับ ลากไม่ใช่ลาก ลากครับ ลาก ลาก ไม่มีรอเรือนะ <laughs> ครับ ลากรังสีนะครับ ลากรังสี Y Z แล้วกัน ครูให้เป็นรังสี Y Z ลากยังไง ก็เอาไม้บรรทัดมาวาง แล้วก็ลากครับ <laughs> แค่นั้น ยาวเท่าไหร่ก็ได้ ลากไปเถอะนะครับ ลากละ ลากละ ก็อย่าลืมที่จะสร้างหัวลูกศรให้กับมันนะครับ เพราะถ้าเราไม่สร้างหัวลูกศรให้กับมันเนี่ย มันไม่ใช่รังสีนะครับ แป๊บนึงนะ ทึบ สร้างละ ก็อย่าลืมใส่ชื่อมันนะครับ ใส่ชื่อเสียงเรียงนามให้กับมันด้วยนะครับ ตึ๊บให้ เอ๊ะ ไม่ใช่ x นี่ ครูให้เป็นรังสี y z นะครับ เอ๊ะ ครูรุ่นเบอร์แล้วครับ อัดตอนดึกๆนะ <laughs> ครับ ได้แหละ ใส่จุดให้สักหน่อยก็ได้ ครับ ขั้นตอนแรกผ่านไปแล้ว ขั้นตอนที่2 ขั้นตอนที่2 ครูนะครับ จะวัดนะครับ วัดขนาดนะครับ ของมุม ABC หรือเราจะอ่านว่าขนาดมุม CBA ก็ได้นะครับ อ่านได้เหมือนกัน ครูจะวัดขนาดของมุมนี้นะครับ โดยใช้วงเวียนนะครับ ในการวัด เราเรียนมาแล้ว ในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ในการวัดขนาดของมุมนะครับ เราทำเหมือนกันเลยนะครับ โดยการใช้นะครับ จุด B นะเป็นจุดศูนย์กลาง ปึ๊บเข้าให้ จากนั้นนะครับ กางวงเวียนนะครับ ให้มีรัศมีนะครับ ยาวพอสมควร เขียนส่วนโค้งนะครับ ให้ตัดกับรังสีทั้งสองเส้นนี้ครับ นะครับ เขียนส่วนโค้งให้ตัดเลย หมุนนะครับ หมุนนะครับ หมุนวงเวียนครับ ดูตามเส้นสีเขียวเลย หมุนตัดละ ตัดแล้วนะ จากนั้นนะครับ ครูจะให้ชื่อจุดตัดของแต่ละจุดนะครับ กันเลย จุดแรกนะ จุดแรกครูจะให้ชื่อจุดตัดนี้ว่าอะไรดี เดี๋ยวครูขอก๊อปข้างบนก่อนนะ ก๊อปตรงนี้มา จุดตัด M แล้วกัน จุดตัด M จุดตัด M ครับ อันที่สองครูให้ชื่อจุดตัดนี้ว่ามี M ก็ต้องมี N นะครับ เรียงกันมา จุดตัด N นะครับ จุดตัด N จากนั้นนะครับ วงเวียนที่เรากางมาเมื่อกี้ อย่าเอามือไปยุ่งกับมัน เรายกวงเวียนมาเลยครับ เอ๊ะ จะมายุ่งได้ไง ต้องใช้มือการยกเนาะ ครูพูดผิดนะครับ อย่าเอามือไปหุบมันนะครับ อย่าเอามือไปหุบมัน นะครับ ยกวงเวียนมา แล้วก็ปึ๊บ ใช้จุด Y เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ สร้างส่วนโค้งนะครับ ให้ทับกับรังสี Y Z นี่เลยนะครับ สร้างส่วนโค้งขึ้นมา ปึ๊บ เราสร้างส่วนโค้งมาแล้วเนาะ จากนั้นนะครับ ก็อย่าลืมให้ชื่อกับจุดตัดนะครับ ที่มันทับกับรังสี YZ นี่นะครับ ชื่อจุดตัดครูจะให้ชื่อว่า ชื่ออะไรดีวะ ชื่ออะไรดี ชื่อว่า P แล้วกันนะครับ P จุดตัด P และนักเรียนก็อย่าลืมนะครับ ให้ชื่อส่วนโค้งนี้ด้วยนะครับ ชื่อส่วนโค้งนี่ ครูให้ชื่อส่วนโค้งนี้ว่าส่วนโค้ง QL แล้วกัน ส่วนโค้ง QL นี่ปลายส่วนโค้งอยู่นี่เลย จากนั้นเราก็จะมาเข้าสู่ขั้นตอนที่3กันนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับ ครูนะครับก็จะวัดขนาดของมุมกันต่อเลยนะครับ โดยใช้จุด N นะครับ เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ เอาไปแหละจิ้มเข้าไป ไม่ใช่จิ้ม ปักลงไปนะครับ ปักลงไป จิ้มกับปักอันเดียวกันนี่หว่า ปักลงไปเลยครับ ปักลงไป จากนั้นนะครับ ให้กลางวงเวียนนะครับ ให้มีรัศมีนะครับ ยาวเท่ากับนี่ครับ ให้จุดปลายที่2มาปักจุด M เลยนะ ครูจะเปลี่ยนเป็นสีแดงก่อน เราจะได้เห็นความแตกต่าง จากนั้นนะครับ <laughs> สร้างส่วนโค้งทับเลยครับ เพื่อดูว่ามันทับกันจริงๆ ทับกันจริงๆ จากนั้นยกวงเวียนนะครับ ขึ้นมานะครับ โดยใช้จุด P เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ สร้างส่วนโค้งทับเลยครับ สร้างใหม่เลยนะ ปึ๊บ ได้ละ เราจะให้นะครับ ชื่อจุดตัดระหว่างส่วนโค้งที่เราสร้างมาใหม่กับส่วนโค้ง QL เนี่ย ชื่อว่าอะไรดีนะ แป๊บนะ ปึ๊บ ชื่อว่าจุดตัด x แล้วกัน จุดตัด x ผมขอหาตัว copy นะ จุดตัด x ให้ตัวเอียงหน่อยแล้วกัน เราได้จุดตัด x มาละ จากนั้นนะครับ ลากรังสี y x นะครับ ลากยังไง ครูก็จะใช้วงเวียน ไม่ใช่วงเวียน <laughs> ครูก็จะใช้ไม้บรรทัดนะครับ กลางนะครับ กลาง ก็ลาก ทาบนะครับ ทาบทับ อย่างนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ใช้ดินสอเราเองนะครับ ในการลากนะครับ ลากให้ตรงเลย ปึ๊บ จากนั้นเป็นรังสีเนาะ ก็อย่าลืมเขียนหัวลูกศรให้มันนะครับ ให้แป๊บนะครับ เขียนหัวลูกศรให้กลับมานะครับ เราก็จะได้แล้วนะครับ มุมที่มีขนาดเท่ากับมุมที่เรากำหนดให้นะครับ ก็คือเจ้ามุม x y z นะครับ จะมีขนาดเท่ากับมุม M B ไม่ใช่ M สิ มุม A B C จากที่เรากำหนดมานะครับ ครับ เราสามารถตรวจสอบโดยการใช้วงเวียนนะครับ ตรวจสอบได้นะครับ ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไปดู การสร้างอันต่อไปต่อจากคลิปนี้กันเลยนะครับ อีกอันหนึ่งนะ มีอีกอันหนึ่งนะ เกี่ยวกับการสร้างที่เกี่ยวกับมุมเนี่ย ครับ สวัสดีครับ